ครูคือสายตบใช่ไหม
เตรียมอุดมมันจะมีโต๊ะแล้วเวลาเราจะไปนั่งกินอาหารกลางวันเนี่ยเขาจะมีเหรียญบาทอะจองไว้ว่าตรงนี้มีคนจองแล้วโต๊ะนี้ไม่มีเหรียญบาทวางไว้เราก็ไม่รู้ว่ามันมายืนล้อมเลยคือมันอารมณ์ว่าฉันไม่ได้อยู่ในสถานะที่ต้องวางเหรียญจองนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยนี่คือโต๊ะของฉันเราก็เลยเอาราดหน้าคว่ำไปบนเนี้ยแล้วก็บอกว่าอ่ะอยากนั่งนั่งไปบนโต๊ะเนี้ย
ตอนนั้นไอ้ตอนที่ลาดตรงนั้นอ่ะเคยคิดไหมว่า โตขึ้นมาเราจะเป็นครู
ครูเป็นคนสู้งานคือทำมาหลายอาชีพมากครูทำอะไรมาบ้าง
ตั้งแต่ม.3 ไปทำงานในร้านสะดวกซื้อไปเป็นแคชเชียร์ไปนั่งดูกล้องวงจรปิดเป็นแดนเซอร์วิตามินเอก็เคย
เพลงอะไรเพลงอะไร
ตื้อ อะไรเงี้ย
แล้วครูมาจริงจังตอนไหนกับ acting coach
เรื่องแรกก็คือแฟนฉันนั่นแหละก็คือพอเราเรียนจบมาเราก็ไปเป็น casting ก่อนทำ casting ให้กับโฆษณาแล้วก็เป็น acting coach ให้กับโฆษณาก่อนใช่ไหมแต่ใจเนี่ยมันอยากทำภาพยนตร์ <coughs> แล้วก็พอแฟนฉันเขาทำเขาก็รู้ว่าเราอะสอนเด็กได้เพราะเราเคยสอนพวกโฆษณามาก่อนบวกกับเขารู้ว่าเรารักในเรื่องนี้เขาก็เลยชวน
แฟนฉันเด็กมันเยอะ
เด็กมันเยอะก็เลยเริ่มจากตรงนั้น
แล้วคุณไม่หนักใจในการที่ได้แจ็คแฟนฉันมา
ตอนนั้นมันเป็นเด็กยังไง
คุณได้ตอนนั้นเขาเอาเลยไหมไอเด็กคนนี้เอาเลยหรือยังไง
คือแจ็คมันได้ด้วยการแสดงเลยมันดีมากเลยนะแต่ว่าทางผู้ใหญ่เขาบอกว่าแต่หน้ามันไม่ได้เลยนะน้อง
หน้าโหนดหน้าแบบเด็กแต่มันโตกว่าคนอื่นเขาเลย
มันดู คือเขาบอกว่ามันดูเป็นสารคดีไปอ่ะมัน
ใน หน้าหนังมันไม่ค่อยได้หน้าหนังมันจะไม่ได้อย่างเงี้ย
หน้าหนัง ไม่ใช่หน้าหนังอย่างเดียวหน้ามันด้วย
หน้าหนังและหนังหน้าอย่างนี้เหรอ
แล้วหนังหน้าด้วย
คือในสมัยยุคก่อนอ่ะคนที่น่ารักต้องน่ารักไปอีกอ่ะมันไม่ค่อยเรียวสมัยก่อนพอแจ็คมันเรียวมากอ่ะเขาก็เลยแบบลังเลกันก็พยายามหาคนมาทดแทนแจ็คนะ
เพราะว่าแน็กก็มีหน้าตาน่ารักน้อยหน่าอะไรก็น่ารัก
ใช่แต่สุดท้ายไม่มีใครทดแทนแจ็คได้เลยเพราะ
ในส่วนของ
การแสดงมันดีจริงๆมันเป็นเด็กที่มีเสน่ห์บอกไม่ถูกเงาะเพิ่งเคยหัวเราะแล้วหัวเราะตกเก้าอี้อ่ะครั้งแรกในชีวิตอ่ะกับไอ้แจ็ค คือต่อบทอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ตอนหลังเลิกงานอ่ะเราก็มานั่งต่อบทกันแต่แจ็คมันปล่อยมุกแล้วมันน่าตายอ่ะ หัวเราะขำกันเราหงายหลังตกเก้าอี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเด็กที่เจ๋งมาก
ครับ
มีพรสวรรค์อ่ะ
ครูคิดว่ามันจากตรงนั้นน่ะมันจะรอดมาถึงปัจจุบันนี้
คิดจริงๆ
เพราะมันน่าจะตายด้วยคมหอกคมดาบก่อนเพราะด้วยความกวนของเขา
คือ มันตอนนั้นมันเคยสมัครเรียนที่หนึ่งอ่ะแล้วมันก็โทรมาถามพี่บอลผู้กำกับบอกว่า พี่ครับพี่ครับ บิดานี่พ่อหรือแม่ครับ
เวลาตอบ
ให้กรอง
มีพ่อหรือแม่
แจ็คจะไปถึงขั้นไหนเนี่ยลูก พี่จะดูแลหนูไปจนแก่จนเฒ่านะอะไรอย่างเงี้ยแต่ใครจะรู้ทุกวันนี้เขาเป็นผู้กำกับนะ
โอ้นี่สุดแล้ว
ใช
คะ
สุดแล้ว
ดูแลครอบครัวดูแลแม่ตัวเองได้ดีสุดยอด
่ ฉากเปิดก้นเขานี่เป็นตำนานเลย
ใช่ก็นั่นแหละค่ะก็ต้องทนเห็น
ใครที่ผ่านแบบมือครูมาบ้างเท่าที่จำได้เลย
นักแสดงเหรอ
นักแสดงฮะ
ณเดชน์ยาย่าคิมเบอร์รี่มาร์คพี่แอนทอง ใครอ่ะพี่อ้ำพัชราภาใหม่ดาวิกา
ใหม่ ซันนี่ไหม
ซันนี่โอปอ มาริโอ โอ้ย
โอ้
เยอะ
เยอะ
ใครที่ครูประทับใจสอนแล้วประทับใจ
เรียกคนไหนก็มี มันพูดยากว่ะ คือแต่ละคนจะมีความประทับใจที่ต่างกันเนาะอย่างโอปอเงี้ยสมัยก่อนครูทำ casting ด้วยแล้วก็ acting coach ด้วยใช่ไหมคะก็จะแบบไปดูรุ่นน้องเขาเป็นรุ่นน้องที่นิเทศมันเล่นละครมันตลกมากมันเป็นเด็กที่ตลกมากจนแบบ
อืม
ฉันต้องเอาคนนี้มาเล่นให้ได้ก็ตอนนั้นเลยเอาเขามาเล่นเรื่องแจ๋ว
อืม เรื่องแจ๋ว
แจ๋ว
แล้วตอนนั้นเจอปุกกี้อยู่บนเวทีด้วยเหมือนกันไอ้นี่ก็ตลกแบบไม่มีบทให้อ่ะแต่ขอแล้วบอกพี่ศิลป์บอกไอ้บทเนี้ยทำให้มัน สำคัญขึ้นมาหน่อยเพราะปุกกี้มันดีมากเลยอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือเขามีอัตลักษณ์อ่ะ
ใช่แล้วมันสนุกมากสองคนนี้เข้าคู่กันมาก
ใช่ หรือซันนี่อย่างเงี้ยมาวันแรกอ่ะเดินมาถึงในห้อง casting โอ้พี่อ่ะให้ผมบอกผมลงปากซอยเดินนิดเดียวนิดเดียวอะไรเราบอกให้มันลงปากซอยย่อยมันไปลงปากซอย39 จากที่ถนนสุขุมวิทแล้วมันเดินเข้ามาที่
อ่า แล้วเดินจริงด้วย
ไกลมาก
แล้วมันก็บอกว่าโอ๊ยร้อนมากผมขอผึ่งจักรแลก่อนแล้วมันก็ไปยืนผึ่งจักรแลหน้าแอร์ต้นลมที่เรา
ครับ
แล้วดูเป็นคนที่
อยู่
control ได้ยากอ่ะครูจะสอนเขายังไง่ให้เขาแบบเปิดจิตกับครู
ใช อันนี้มันอาจจะเป็นเรื่องของจิตวิทยาที่เรามีเนาะ
อืม
เป็นพวกเดียวกับเขาก่อน
อ่า
ไม่ต้านไม่สั่งไม่สอนเพราะว่าอย่างซันนี่เขาก็จะมี
อ่า
ความเชื่อมั่นในตัวของเขาใช่ไหมแต่เราเป็นพวกเดียวกับเขาแล้วเราทำให้เขาเห็นชื่นชมในส่วนที่เขาทำได้ดีจนเขาเห็นว่าเขาอะมีค่าในตัวของเราแล้วพอเราเวิร์กช็อปเขาว่าซันนี่เคยมาเดินมาบอกว่า
อืม
โหพี่เงาะทำให้ผมรักการแสดงเลยอะมันทำให้รู้เลยว่าการแสดงมันมีอะไรมากกว่านั้น
อืม
อีกเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พอเราเปิดเขาตรงนี้ได้คือซันนี่เขามีเสน่ห์มากๆอย่างเงี้ยเราก็ใช้เสน่ห์ของเขาลงไปในบทอะไรเงี้ยค่ะผู้กำกับเขาก็เก่งมากๆด้วยเขาเห็น
อืม ครับ
ในสิ่งที่ตัวละครมีด้วยก็ช่วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
มาแล้วสอนให้ตายก็ไม่ได้อะไรเลยมีไหม
มี เขาไม่เข้าใจชีวิตคนเป็นนักแสดงมันต้องเข้าใจชีวิต
อืม วันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับซึ่งหล่อไม่เคยเปลี่ยนเลยนะฮะอาหมูดิลกครับสวัสดีคร
สวัสดีคัะ
บ่
เปลี่ยนแล้วครับอายุเปลี่ยนแล้วอายุขยับขยับขยับ
จะหยุดหล่อกี่โมงอะคือเอาหมูดูเด็กมากจริงๆอะ
ครับ
แต่เดี๋ยวจะสารภาพให้ฟังนะครับคุณผู้ชมที่เปิดเจอตอนนี้ครับก็จะเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับปีนี้อาหมูสิริอายุอาหมูอย่างที่บอกนะครับ
เอาจริง ครับ สิริอายุ
จำเนียนการมาได้ถึง69แล้ว แหมนะครับอาหมูเนี่ยก็เคยหน้าพังมาก่อนนะครับเหมือนเมื่อภาพนี้เมื่อ 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยครับหน้าหมูเป็นแบบนี้เห็นไหมครับหน้าก็เคยโทรมเคยพังนะครับเพราะว่าไม่ได้ดูแลตัวเองตอนนั้นเห็นไหมครับแต่ที่เปลี่ยนกลับมาแบบนี้ได้ก็เพราะว่าหันมาดูแลใส่ใจอย่างสม่ำเสมอและผลิตภัณฑ์ที่หมูเลือกใช้มาแล้วกว่า6
ครับ
ปีก็คือเซรั่มไตรราจีน่านะครับ ตัวนี้เนี่ยในเนื้อเซรั่มของเขาเนี่ยนะครับมีสิ่งที่เรียกว่า D Matrix Colla เขาจะช่วยให้ริ้วรอยแนวตั้งนะครับคือหว่างคิ้วหรือว่าร่องแก้มหรือริ้วรอยแนวนอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นหน้าผากหรือว่าใต้ตาตีนกาเนี่ยนะครับก็จะค่อยๆแลดูบางเบาแล้วก็จางลงภายใน 14 วันมีเอกสารรับรองจากแลบการันตีมาให้นะครับแล้ววันนี้วันแม่นะครับใครที่กำลังมองหาของขวัญให้กับคุณแม่เอ๊ะจะเอาอะไรให้ดีโปรวันนี้ดีที่สุดเลยเพราะของแถมที่นำมาให้วันนี้รับรองว่าถูกใจคุณแม่แน่นอนเลยและถ้าจองไม่ทันวันนี้บอกเลยนะครับว่าวันอื่นไม่มีแล้วนะครับเอาละครับเตรียมโทรศัพท์มาที่ 1577 หรือ Line แอดไตรจีน่าแบรนด์วันนี้เราเปิดให้ 5 นาทีไม่จำกัดสายนะครับวันนี้ได้เซรั่ม2กระปุกใหญ่และยังได้เซรั่มขนาดพกพาอีก 2 และพิเศษนะครับเฉพาะวันแม่วันนี้ก็จะได้รับฟรีกระเป๋าถักนะครับเชือกฝ้ายสุด limited นะครับทั้งหมด 5 ชิ้นนะครับ10,000 กว่าบาทคือราคาเต็มนะครับจ่ายเพียง 2,990 บาทเท่านั้นเองนะครับใช้ได้นานถึง 4-5 เดือนเลยนะครับกดย้ำๆมาที่ 1577 ได้ไปเลย 5 ชิ้นจาก10,000 กว่าบาทจ่ายเพียง 2,990 บาทเท่านั้นเองนะครับและภาพนี้เป็นภาพพรีเซนเตอร์ของไตรจีน่ายืนยันได้เลยครับว่าไตรจีน่านั้นทุกคนใช้จริงนะครับและแสดงว่าทุกคนยืนยันว่าใช้แล้วดีจริงรวมทั้งอาหมูด้วยนะครับรีบโทรมานะครับ 1577 หรือ LINE แอดไตรจีน่าแบรนด์นะครับเซรั่ม2กระปุกใหญ่ 2 ขนาดพกพาและกระเป๋าถักเชือกฝ้ายสุด limited วันนี้เพิ่มไปอีกหนึ่งนะครับทั้งหมด 5 ชิ้น10,000 กว่าบาทจ่ายเพียง 2,990 บาทเท่านั้นเองส่งฟรีรูดบัตรได้โทรไปจองไว้ก่อนครับพร้อมเมื่อไหร่เรื่องเงินค่อยจ่ายตอนนั้นแต่ตอนนี้อย่างไรก็ตาม กดไปจองไว้ก่อนได้เลยครับที่ 1577 ครับ
อืม
วันนี้คุ้มมากต้องบอกว่า
คุ้มมากครับ
วันเดียวเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะรีบจองไปเลยเพราะว่ากระเป๋าถักอันเนี้ย
ครับ
หอมว่าสวยมากจริง
คุณแม่อยากได้เชื่อสิ
สวยครับ
ไม่ต้องคุณแม่ละค่ะตอนนี้คุณลูกก็อยากได้ค่ะมันสวยมากวันนี้ขอบคุณอาหมูมากๆนะคะขอบคุณ
ครับครับ
ยินดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับ แล้วแบบใหม่ๆเลยแบบรุ่นๆเลย
รุ่นเลย
เด็กใหม่
รุ่นเนี่ยตอนนี้มีใครไหม
รุ่นใหม่รุ่นใหม่อ่ะถ้าใหม่สุดก็ลิซ่าไหม
ใหม่ๆรุ่นใหม่ อลิซ่าได้
ไบรท์วินอะไรอย่างเงี้
ไบรวี
โอ้ใบ
ยเขาก็จะมาเรียนกับเราแบบคือเขาอยากมาได้พื้นฐานน่ะหรือบางคนเก่าๆไปแล้วอ่ะ
น
แล้วเขาก็กลับมาแล้วเขามาแบบโหเพราะเราจะพัฒนาเทคนิคอ่ะ
อย่างพี่แอนทองผสมอาจจะสอนอะไรอ่ะ
หูพี่แอนเนี่ยเราแบบอย่าใช้คำว่าสอนเลยเรียกว่าแลกเปลี่ยนกันดีกว่าเพราะว่า
พี่แอนจากเรื่องอะไร The Letter ไหมหรือว่า
ไม่ตอนนานแล้วตอนนั้นพี่แอนเล่นเอาอีกแล้วจำชื่อเรื่องไม่ได้อ่ะ
ตลกหรือว่าดราม่า
ไม่เป็นดราม่าคือผู้กำกับอยากให้มาดูว่าพี่แอนไปทางไหนได้อีกอย่างเงี้ยค่ะเหมือนมาช่วยดูอะไรเงี้ยมากกว่า
อืม เพิ่มลงไปอีก
ยืดหยุ่นลงไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
อย่างอ้ำพัชราภาเงี้ยเวลาเขาจะเล่นอะไรเงี้ยเขาก็จะมา refresh กับเราว่าแบบ ได้บทนี้มานะได้บทนี้มาอะไรเงี้ย
อื ม
แล้วมาแล้วสอนให้ตายก็ไม่ได้อะไรเลยมีไหม ได้น้อยอ่ะไม่ได้ตรง
มี
เพราะเขาไม่ได้เปิดใจหรือว่าอะไร
เขาไม่เข้าใจชีวิตคนเป็นนักแสดงมันต้องเข้าใจชีวิต
อืม
เคยแบบเจอบางคนที่แบบเนี่ยถ้าแฟนเธอเดินมากับเธอจับมือเธออยู่แล้วมีผู้หญิงคนนึงมาแล้วเขารีบปล่อยมือเธอเลยอ่ะเธอรู้สึกไงอ่ะสมมติหอมเดินมากับแฟนแล้วแฟนหอมเจอ
อืม
ผู้หญิงคนนึงแล้วรีบปล่อยมือหอมอะหอมรู้สึกไง
เขาก็จะน้อยใจอ่ะ
ใช่ไหมมันคืออะไรวะแล้วใช่ไหม
ใช่ อะไรวะมีน้อยใจกับโกรธ
อืม
เป็นอะไร
เอ้า
อันนี้โกรธนี่โกรธ
อันนี้โกรธอันนี้โกรธ
แต่ถ้าน้อยใจก็คือแบบ
ถ้าน้อยใจ ทำไมอ่ะ
ไม่มีค่าแล้วไม่มีค่า
เห็นไหมเราก็จะจับความรู้สึกได้แต่บางคนคือพอถามแบบนี้ไปไม่รู้
ไม่เคยมีแฟน
อะไรอย่างเงี้ยพอประสบการณ์ชีวิตน้อยอ่ะมันก็จะมีผลต่อการแสดงแต่พอวันที่เขาอายุเยอะขึ้นอ่ะก็ดีขึ้นตามลำดับนะเข้าไปได้
อ่า ครับ ครับ
เด็กไม่มีสมาธิสอนได้ไหมครู
สอนได้แต่สอนยาก
อืม
ครูต้องสอนได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เปิดสอนตั้งแต่เด็ก4 ขวบคือเราไม่ได้สอนให้เขาเป็นนักแสดงนะแต่เราสอนให้เขาว่าใช้ศาสตร์การแสดงเนี่ยทำงานเป็นทีม
อืม
มีสมาธิ
ครับ
รู้จักการสื่อสารรู้จักอารมณ์ตัวเองเมืองนอกอ่ะเขาบอกงี้เลยนะถ้าอยากให้ลูกพัฒนาให้พัฒนา3วิชานี้
ครับ
1ถ้าอยากให้เป็นเด็กมีครีเอทีฟให้ไปเรียนศิลปะ
ครับ
อยากให้มีตรรกะ
อืม
ให้ไปเรียนคณิต
อืม
อยากให้รู้จักชีวิตให้มาเรียนการแสดง
พ่อแม่มือใหม่เลี้ยงลูกไม่เป็นพี่หอยมองหน้ากันเนี่ยมันตอบอย่างนี้จะต้องยังไงวะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างที่แบบปกป้องคุณแม่จะตีนะถ้าคุณแม่ตีปกป้องปกป้องจะตีคืนครับ
เออ
อุ้ยตายอุ้ยตาย
อุ้ยตายแล้ว
แล้วไม่ได้ตี
ครูมาครู
ไม่ได้ตีด้วยมือนะไม่
ครูถึงบอกไงว่าเธอควรมาเรียนการสื่อสารเข้าใจยัง
หอมไปเรียนหอมไปเรียนการสื่อสารหอมมีปัญหาการ
หอมมาเรียนเถอะ
ครับ
สื่อสาร
ใช่สมมุติว่าอย่างเงี้ยกับลูกอ่ะเราต้องสร้างความเป็นจ่าฝูงอ่ะแต่ตอนเนี้ยเราอ่ะให้ลูกเป็นจ่าฝูง
เออ คุณดูไม่เหมือนจ่าฝูงคุณดูเหมือนจ่าเฉยมากกว่า
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ตอบโต้อะไรอย่างงี้โอ้มันมีอะไรที่ละเอียดอ่อน
ใช่ เพราะว่าหลายคนส่งลูกมาเรียนกับเราอ่ะเราจะบอกว่าลูกอ่ะเป็นปัญหาที่น้อยมาก
ครับ
คุณพ่อคุณแม่
ใช่แม่
เชิญค่ะ
เชิญค่ะเชิญอีกเชิญอีกห้องหนึ่ง
เชิญลงทะเบียนค่ะ ให้
เราอะอยาก
เลยค่ะ
ลูก
เรียนไม่ใช่ลูกเพราะรู้สึกว่าลูกไม่ได้มีปัญหาเราอะมีปัญหา
ใช่
เพราะเราต้องไปสื่อสาร
ให้ลูก
ใช
กันลูกแทน
่
มีเคสหนึ่งแม่ส่งลูกมาเรียนบอกลูกมีปัญหามากเลยค่ะแล้วเราก็สอนแล้วเด็กไม่มีปัญหาเลยนะเด็กเข้าใจอะไรดี่มากๆเลยอ่ะเราก็บอกคุณแม่มาเรียนแม่ไม่มีปัญหาเลยค่ะมี
ใช
อืม
แต่ลูกกับพ่อ
อ๋อ
คือทุกคนมีปัญหาหมดยกเว้นแม่
อ่า
แล้วเราก็บอกแม่งเอาไหว้ล่ะแม่ลองเรียนดูนะลองเรียนดูเรียนไปได้ตอนนั้นมันเป็นคลาส2 วันเนาะ
ครับ
เรียนไปได้ประมาณครึ่งวันเดินร้องไห้มาเลย พี่รู้แล้วว่าพี่ทำร้ายลูกยังไง
อื
พี่รู้แล้วว่าพี่ทำอะไรพลาดไปบ้างร้องไห้ร้องไห้มา
ม อืม
แล้วลูกออกมาบอกว่าเหมือนได้แม่ใหม่
อ่า
แต่มีใช่ไหมมีคอร์สสอนแม่ใช่ไหม
มีค่ะ
โอเคเพราะคิดเลยว่าไม่ใช่ลูกที่เรียน
มาเถอะ
เออ
นี่แหละที่เรียน
อืม
เพราะว่าทุกอย่างที่ปกป้องทำอ่ะ หอมน้อยของเวอร์ชันนี้
Copy paste
คุณแม่ stop ทำอย่างนี้เลยท่านี้เลยแล้วเราบอกปกป้องอย่าใช้ชี้นิ้วกับแม่แล้วเราทำมืออย่างเงี้ยแก้ปัญหาไม่เป็นอ่ะ ปกป้องต่อไปอย่าชี้นิ้วกับคนอื่นนะ ครูหนูแก้ปัญหาอย่างนี้หนูแก้ปัญหาไม่เป็นอย่างน้อยถ้ามันไปเจอคนข้างนอกมันทำมืออย่างเงี้ยคนจะได้ไม่โกรธมัน
เออ เออเออเออ
โอ
หนูต้องเรียนใช่ไหม
้ มาเหอะลูก
ต้องสมัครเลยสมัครเถอะ
มาเหอะ
พี่หอยอยู่ดีนะเปิดโซเชียลไปอ่ะมีแต่คนพูดเรื่องบ้านเจอโพสต์ตั้งแต่ซื้อ
อืม
renovate ย้ายตอนนี้พูดเรื่องบ้านกันเยอะมากนะ
ใช่จริงฮะเพราะบ้านเนี่ยไม่ใช่แค่ที่อยู่แต่มันเป็นเป้าหมายที่เรียกว่าใหญ่ของชีวิตเลยนะฮะจะเริ่มต้นครอบครัวหรือว่าอยู่คนเดียวก็สำคัญไปหมดนะหอม
แล้วรู้ไหมตอนนี้ข้าราชการหรือพนักงานองค์กรที่มี
อืม
MOU กับธกส.นะคะเขาก็มีทางเลือกดีๆเลยนะ
ใช่ฮะสินเชื่อเคหะเพื่อที่อยู่อาศัยจากธกส.ครับเขาจัดเต็มวงเงินสูงสุดถึง5 ล้านบาทเลยนะครับแถมดอกเบี้ยนะครับคงที่5ปีแรกนะฮะแค่ 2.99% ต่อปีในกรณีที่มีประกันคุ้มครองวงเงินสินเชื่อครับ
แล้วก็ผ่อนได้สูงสุดถึง40ปีค่ะคือวางแผนระยะยาวได้แบบสบายๆเลยนะ
ครับใครที่กำลังคิดเรื่องบ้านนะครับลองดูทางเลือกนี้ไว้นะครับโดยเฉพาะถ้าทำงานในหน่วยงานที่มี MOU กับธกส.ยื่นขอได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 มีนาคม 2572 ครับ
วางแผนเรื่องบ้านให้มั่นคงธกส.พร้อมช่วยสนับสนุนทุกความฝันจะบ้านหลังแรกหรือบ้านใหม่บ้านไหนๆก็เริ่มได้ถ้าเริ่มวางแผนแบบถูกที่นะคะ
ครับสนใจนะฮะสอบถามได้ที่ธกส.ทุกสาขาหรือดูข้อมูลในเว็บไซต์อย่าลืมนะครับกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวเพื่อสุขภาพทางการเงินที่ดีของคุณนะครับ
Keyword คำต่อไปคือคำว่า sense แรงจับได้ว่าแฟนนอกใจเพราะ sense เหรอ
เธอมีไหมผู้หญิงมันต้องมีสิ
ผู้หญิงฉลาดอะมันรู้แต่
เหรอ
จริงป่ะ
มันไม่ใช่ sense ครูมันเป็นการที่เธอเปลี่ยนไป
ไม่ของเราอะ sense เลยเว้ยของเราเป็น sense อย่างนี้2 ครั้งนะ
เซ็นไงอ่า
วันนั้นน่ะกลับบ้านนอนตอนตีก็คือไปงานเลี้ยงปาร์ตี้กับเขาเนี่ยแหละเราก็แยกกลับเขาก็กลับบ้านเขาเราก็กลับบ้านเราเราก็กลับมานอนตี 3ลืมตาขึ้นมาพึ่งเขามีคนอื่น
เฮ้ย
เฮ้ย
ครูนะมันเป็นไสยศาสตร์แล้ว
อย่างนี้ใครมาปลุกครัว
แต่จริงๆมันคือแบบเขามีคนอื่นมันรู้อย่างนั้นเลยก็โทรไปหาเขาเขาไม่รับใช่ไหมไม่เป็นไร
แล้วพิสูจน์ยังไง แต่ตี 3นะครู
ก็เข้าใจได้ไง
ไปนอน
ก็เลยนอนต่อจนถึงประมาณ6
อ่า
โมงเช้าก็โทรไปไม่รับอ่ะก็ไม่เป็นไรอาจจะง่วงแล้วเขาก็โทรกลับมาตอนประมาณแบบ11 โมงอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่า
อ่าอ่าอ่า
เออเธอเมื่อคืนเธอไปไหน
อืม
แล้วเขาก็นอนอยู่บ้าน เราขับรถไปวนหน้าบ้านเธอนะไม่มีรถ
ทั้งที่
รับไม่ได้ไป
ใช้วิธีหยอดเขาเรียกหยอดไป
ใช่เขาก็อ๋อ พอดีเมาเลยนอนในปั๊ม
อ้าว
เอาแล้วเอาแล้วก็คือกระกัก
แต่มีคนเห็นเธอขึ้นรถไปกับผู้หญิง
อุ้ยอันนี้คือบัฟอีก
บัฟอีก
อุ้ย
เขาบอกใครบอก <laughs> คือแกต้องไม่พูดว่าใครบอกเว้ย ถ้าใครบอกแปลว่ามันมีเชื้อความจริงอยู่เว้ยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สุดท้ายสาวไปสาวมาก็จับได้ว่ามีจริงๆเขาก็
เขาก็ยอมรับ
เซนล้วนๆตื่น
ยอมรับเส้นล้วนๆ อีกครั้งหนึ่งตอนนั้นถ่ายหนังอยู่6 โมงเช้า อยู่ดีๆเลย ปึ้ง เขาอยู่กับคนอื่น
อันนี้คนเดิมไหม
คนใหม่แล้ว
คนใหม่โอเค
อันนี้ต้องทิ้งแล้วสิต้องจบแล้ว
ครู หมกมุ่นปะ
ไม่มีเหตุอะไรเลย
ร้อยวันพันปี
เหรออยู่ดีๆก็ปึ้ง
ไม่มี ใช่ปึ้งเลย จิตมันประกอบเรื่องเองเลยนะว่าก่อนหน้านั้นนะเขาไปได้ voucher
อืม
ที่โรงแรมหนึ่งมาแล้วเขาก็ชวนเราบอกว่าเนี่ยเอ้ยพี่ได้ voucher นี่มาเราไปพักที่นี่กันไหมเป็น
อืม
โรงแรม5 ดาวอะไรเงี้ยเราบอกโอ้ไม่ได้เราติดถ่ายหนัง
อืม อืม
วันนั้นอะ6 โมงเช้ามันปึ้งเลยว่าเขาต้องพาผู้หญิงคนอื่นไปที่โรงแรมนี้แน่นอน
ปึ้งมาแล้ว
ปึ้งเลยเราทำยังไง
ทำไง
ทำยังไง
ก็โทรไปที่โรงแรมนั้น
เฮ้ยโทรนะโทรนะ
ใช่ โทรเลยไปที่โรงแรมนั้น
อืม
แล้วถามว่า
แล้วแทนถ้าเราจะบอกว่า ขอชื่อคนนี้โรงแรมให้ไหมไม่ให้แน่นอน
ไม่ให้
อืม
เพราะว่าโรงแรมจะต้องปกป้อง
อ่า
รักษาความลับของคุณลูกค้า
แต่ถ้าเราพูดภาษาอังกฤษ เขาจะต้องให้เพราะเขาตกใจ
อ๋อ
เพราะว่า reception อาจจะต้องตกใจว่าเป็นชาวต่างชาติโทรมาบอกว่าเป็น
ครับ
international call
อ่า
แต่ถ้าเราพูดเป็นภาษาอังกฤษธรรมดาเขารู้แน่นอนเพราะสำเนียงเราก็ยังไทยอยู่
อ่าฮะ
อ่า
เราก็เลยใส่สำเนียงแบบ hello may I speak to สมมุติชื่อพี่หอย
อ่า
พี่หอย please อย่างเงี้ย
อ่า
this is an international call from
อ่า
can you please transfer this is urgent call แล้วเขาก็โอเคโอเคแล้วเขาก็ต่อให้เราเลย
เออ
แล้วพอต่อไปปุ๊บตอนนั้นอธิษฐานจิตสาธุถ้าคนคนนี้มันเป็นคนที่ไม่ใช่ขอให้จับได้คาหนังคาเขา
เออ
พอรับโทรศัพท์ปุ๊บเป็นเสียงผู้หญิงฮัลโหลเราเพื่อความชัวร์มันจะได้ไม่ดิ้น
อ่า
Hello may I speak to Mr. แล้วก็พูดชื่อคนนั้น
อ่า
is that a maid คือถามว่าเป็นแม่บ้านหรือเปล่า
อ่า
เขาบอก no no I'm his girlfriend
เฮ้ย ครูยังครูเขาไม่พูดอย่างนั้นมันไม่ใช่สไตล์นั้นครูไม่ใช่สไตล์นั้น
มาแล้วข้อหนึ่งโกรธแล้วโกรธ
โกรธโกรธอันนี้โกรธ
ชัดเลยชัดเลย
โอ้
พอเขาบอก girlfriend ปุ๊บเราก็เลยแบบว่า oh yeah
อ่า
and this is his wife
วันแรกที่ครูเจอสามีครู ทีมงานบอกว่าคุณครูลีลาเด็ด
เขาสะดุดใจตรงนั้น
อืม
คือตอนแรกคิดว่าศีลเสมอกันจะเข้ามาแต่อันนี้คือผู้ชายเข้ามาแล้วอยากจะนิพพาน
ครูเงาะเคยทำบุญใส่บาตรให้คนที่เกลียดจริงหรือไม่
เคย
จริง
สาบแช่งจองเวร
เผาพริกเผา
ต้อง เนาะอย่าได้ขึ้นมาเทียบเด็ดขาด
เออ